โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมโปเกมอนนะครับ TCG Pocket นะฮะ ก็สำหรับคลิปในนี้จะมาแนะนำนะครับ deck meta แล้วกันนะครับของ แพ็คนะครับ Space Time Smackdown นะครับ ก็จะเป็นของเดียก้ากับซองพาวเกียนะฮะ ก็อย่ามาดูกันนะครับ deck นี้นะครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน อ่ะ ก็ จริงๆมันมีหลาย deck มากๆนะครับที่ เป็น deck meta ช่วงนี้ แต่ว่า deck ที่ผมจะหยิบยื่นขึ้นมาให้ดูกันเนี่ยนะครับ จะเป็น deck Darkrai แล้วกันนะครับอ่ะก็สำหรับ deck Darkrai เนาะจริงๆ Darkrai เนี่ยเล่นได้กับ หลายทีมมากๆนะครับ ก็ถ้าเป็นความมืดนะครับด้วยกันก็เล่นได้เยอะมากๆนะฮะ แต่ว่านะครับวันนี้นะครับเราจะไม่ได้เอา Darkrai นะครับเล่นคู่กับมานิล่านะ หลายๆคนก็น่าจะเห็น Darkrai กับมานิล่านะแต่ว่า ผมมีอีก deck หนึ่งนะครับ ซึ่ง deck นี้เนี่ย มันเอาไปเล่นนะครับอีเวนต์นะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นอีเวนต์ที่เป็น Cresselia นะครับ ก็สบายๆนะครับตรงนี้ ซึ่งผมก็เล่นไปเยอะแล้วล่ะนี่ครับเป็น Cresselia EX Drop Event ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีบางด่านนะครับที่เราใช้โปเกมอนนะครับประเภทความมืดแล้วมันผ่านด่านได้ดี แล้วก็บางด่านเนี่ยมันมีเงื่อนไขเกี่ยวกับพวก ต้องทำให้เป้าหมายนะครับ หลับไหลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีการอะไรบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับ deck นี้ครับ ก็จะต้องมี Darkrai นะครับ EX 2 ใบนะแน่นอนครับ Darkrai EX เนี่ยนะครับความสามารถของมันเนี่ยนะครับก็คือ ability เนาะ Nightmare นะครับ Aura นะครับ เขาบอกว่านะครับเมื่อเราทำการนะครับใส่ Energy นะครับ ให้กับตัวโปเกมอนเราเนาะ Energy Zone นะครับ มันจะทำ damage นะครับใส่เป้าหมายฝั่งตรงข้ามเลย 20 หน่วยนะครับ ยังไม่ทันได้กด skill นะแค่เราโยน Energy ให้ Darkrai ครับ เป้าหมายฝั่งตรงข้ามโดนไปเลย 20 damage นะฮะ แล้วก็ skill มันเป็น Dark Prism นะครับ ก็จะเป็น damage 80 นะครับ ตัวนี้ครับ อ่ะก็ประมาณนี้ก็ retreat นะครับ ถอย 2G นะฮะ เลือด 140 นะครับ 2 ใบนะ แล้วก็นี่ครับการ์ดที่ผมจะแนะนำนะครับ อีกใบหนึ่งนี่เลย การ์ด Darkrai ธรรมดานะครับ การ์ด Darkrai ธรรมดาเลือด 110 นะฮะ ก็มี skill Dark Void นะครับ ใช้3 Energy damage 60 แต่ว่านะครับมี CC ด้วย ก็คือทำให้เป้าหมายนะครับหลับเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีมากๆ อันนี้มันมีบางด่านที่ต้องบังคับให้ศัตรูหลับนะ ซึ่งมันเป็น Quest Achievement ด้วย ก็ถือว่ายัดตัวนี้เข้าไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัวที่มันหลับๆนะครับ ที่เป็นธาตุอื่นเข้ามาเนี่ย มันต้องใส่จี้ที่เกินกว่าจี้ธาตุมืดไง มันทำให้เราต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยแต่ละ turn มันจะออกเป็นจี้ไหนบ้างใช่ไหม อันนี้จบๆไปเลยครับธาตุความมืดอย่างเดียว ต่อมาก็จะเป็นเจ้าแมลงตัวนี้ครับ เนี่ยอะไรเวนิพีดี้ครับตัวนี้ครับก็ร่างเล็กร่างหนึ่งนะ ก็โจมตี 20 นะครับ 1 Energy เลือด 60 นะฮะ แล้วก็จะมีร่าง 2 ของมันนะครับ นี่ วิพีดี้นะครับเลือด 90 นะฮะแล้วก็ skill โจมตีเป็น Poison Sting นะครับ damage 20 ใช้ 1 Energy นะครับ แล้วก็มี CC ทำให้เป้าหมายติดพิษด้วยนะครับ แล้วก็ร่าง 3 ของมันนี่ผมบอกเลยว่าร่างนี้คือสุดๆ มากๆนะครับไอ้แมลงพวกนี้ครับไอ้แมลงพิษตัวนี้ก็คืออย่างละ2ใบนะ ทั้งร่าง 1 ร่าง 2 แล้วก็ร่าง 3 นี่ครับ ตัวร่าง 3 ของมันนะครับเลือด 140 นะครับเลือดค่อนข้างเยอะแล้วก็นี่ครับ skill นี่ผมชอบมากๆนะครับVenom Shock นะฮะ damage เนี่ย70 บวกเลยนะครับถามว่ามันบวกก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามติดพิษนะครับมันจะโดน damage เพิ่มอีก 50 ก็คือ 120 เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ร่าง 2 นะครับให้เราตีใส่ศัตรูก่อนครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ มันทำให้เป้าหมายติดพิษเสร็จปุ๊บแล้วก็ต่อในร่าง 3 ถ้าเกิดว่าเราได้เปลี่ยนร่างก่อนใน turn ถัดไปเนาะก็จะตีถึง 120 เลย ถือว่าโหดมากๆนะตรงนี้ การ์ดอื่นๆครับมีอะไรบ้างครับก็จะมี X Speed ใบนะครับ แล้วก็โปเกบอล2ใบนะฮะแล้วก็มีครับนี่อันนี้แนะนำครับเป็นการ์ดนะครับโปเกมอนทูนนะครับอันใหม่นะเป็นการ์ดโปเกมอนสวมใส่ให้กับ โปเกมอนนะครับอันนี้จะเพิ่ม SP Max เลยนะครับ20 หน่วยนะครับอย่างดาร์กไลน์เมื่อกี้นะครับ160 ก็บวก20 180 อะไรประมาณนี้แล้วก็นี่ครับมี Rocky Helmet นะครับอันนี้ก็ เป็น การ์ด item ถือแล้วกัน ก็จะทำ damage ใส่เป้าหมาย 20 หน่วยนะครับตรงนี้นะถือว่าโหดมากนะครับตรงนี้ แล้วก็มี Professor Research ครับ2ใบนะครับแล้วก็มีโคกะนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Giovanni นะครับ แล้วก็จะมี Sabina กับการ์ด Leaf นะฮะตรงนี้ ไอ้ตรงโคกะเนี่ยนะครับเราดึงออกก็ได้นะเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยผมเล่นกับเจ้ามาตาโดกัสนะฮะ ให้เพิ่มการ์ด Leaf ไปอีกใบหนึ่งนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ลองเล่นกันดูนะครับ ผมก็จะเล่นใน โหมดนี้เลยแล้วกันนะครับตรงนี้ ก็45 stack เนาะอ่ะมาครับ ผมเอาการ์ด Leaf ออกใบหนึ่งนะแล้วก็ เอาการ์ด Communication ลงนะครับใบหนึ่ง ผมใช้ X Speed เล่นคู่กันกับ Leaf หรือจะเอา X Speed ออกหรือเอา Leaf 2ใบก็ได้ เปิดก่อนครับ มาถึงก็ Darkrai เลยเหรอวะ เอาตัวนี้ลงก่อนแล้วกัน Darkrai ที่หลังครับมายืนแท้งก่อน โอเค มา ยืนก่อนเลย เอา Spirit Bomb ลงก่อนโอ้โหเจอซิลบีด้วย ตุยแล้วโอ้แล้วแพ้พิษด้วยไอ้แพ้พืชด้วย เอาละครับวัดกันเลยว่าจะต้านทานแพ้ทางได้ไหม มาแล้วครับร่างเล็ก ยืนให้ไหวพอนะครับ ยืนให้ไหวพอฝั่งนี้ โอ้โหโปเกบอลด้วยครับ เซเลบีอีกใบปะล่ะฝั่งนู้นน่ะ โปรเซอร์รีเสิร์ชครับ เขาขึ้นการ์ดต้อง6ใบแล้วอะ เรามีแค่3เองแม่งไง โดนอีกแล้ว เฮ้ย จะเปิดหมดอันเลยปะล่ะ เขาวางรัวๆแล้วจะดูด้าว่าแล้วใจเย็น อ่ะ ตาเราละ Rocky Helmet นะครับ ก็ ทำให้เป็นฝั่งข้าม10หน่วยเหรอ ใส่ Darkrai แล้วกัน ตับ เปลี่ยนร่างได้ไหมยังไม่ได้นะ ซาบีน่า ลิฟ Rocky Helmet จริง Rocky Helmet ก็ จะใส่กับ Darkrai ดีไหมนะ ค่อยๆตอดไปนะ ผมใส่ให้กับตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวป่ะ อารมณ์สะท้อนกลับคล้ายๆกับคิมแกลนนะครับ ไป สถานการณ์ เอาล่ะเนี่ยลุ้นเลยนะครับ ถ้าตายคือตายเลย จัดไปครับ เอาไปเหรียญเดียวพอ หยวนหยวนกันนะเรียบร้อย เอาบอร์ดคู่ครับตีไปศูนย์เลย นี่ก็โดนสวนนี่ครับพี่น้อง เอาไม่สวนเหรอ อ๋อ ไม่ได้โดน damage ไง เวนเอ้ย ชูดเอาไปในมือเก็บ deck เหรอ ก็ได้นะ ผมใช้เลยแล้วกัน จะได้รีบออกมาเร็ว เอ้า เวรกรรม ต้องเป็นการ์ดโปเกมอนเหรอเนี่ย เอาร่าง2มาก่อนได้ไหม เป็นตัวแทงปะ ไม่เอาได้ไหม โอ้ ชีวิต อ่ะ ไป ซาบีน่าลิฟ อ่ะ เอาลงมา เทิร์นหน้าเซราบี ผมตบเซราบีตายแล้วเนี่ย เพราะไงก็ โอ้โหโหโห มาแล้วครับ กลัวแม่งจะฮิวอะดิ โห แม่งเปิด3ว่ะ เอาไปเหรียญหนึ่งพอ โดนแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับ 100 จบเลยชีวิต Spirit Bomb ผมไปสวรรค์ละ 120 ด้วย เอาตบทีนึง โอเค thank you ก่อนไป อ่ะผมขอ2จี้แล้วกันรอบนี้ ได้เวลาของ Darkrai แล้วการ์ดมือในมือน้อยมากอะนะครับ มือแม่งบอดเกินมา อ่ะ Professor Research ครับ เดี๋ยวผมใส่จี้ก่อนอันดับแรก หย่อนๆไปก่อน ตบไปก่อนทีนึง 50 Professor Research นะ มา2ใบ เอาการ์ดมาแรงผมกลับคืนมาไป โปเกบอล จิโอวานนี่ครับ เอาโปเกบอลก่อนแล้วกัน Darkrai อีกตัว <laughs> แมลง <laughs> อ่ะปิดเกมเลยครับ เทราบีไปแล้ว1ครับ อย่างนี้พวกสะสมจี้สะสมนักเรียบร้อย แพ้ทางแล้วเป็นไงครับ ไม่กลัวดิ ไม่สนแพ้ทางครับ ถ้า Darkrai ขึ้นมือก็เอาไม่อยู่แล้ว มาดิ นี่ตีประมาณ2ที เฮ้ยต้องระวังให้ดีนะ อาจจะโดนเยอะนะ ระวังเขาเสก เฮ้ย มันเป็นจารุด้าร่าง2ป่ะ อย่าบอกนะมันตบร่าง3เข้าตัว งานงอกเลยนะครับ ยอมแพ้ปะล่ะ คิดนานมากอะ อ่ะ มีโอกาสนะครับ ต้องดู โอ้โห แม่งว่าแล้ว แม่งเล่นซาเบน่าผม ไอ้เวงเอ้ย เอาสิ อีสมอเรือ <laughs> เอาละครับ ร่าง2ผมมาแล้ว ฟึบ จีโอวันนี่ การ์ดลิฟใช่ไหม ผมใช้การ์ดลิฟแล้วกันนะ มาเลยครับ รีทีส อ๋อ ลืมไป มึงใช้นั่นไป หันจิก ร่าง2เฮ้ย โอ้โห ทำไมผมไม่ใส่ให้กับตัวนั้นวะ พลาดละ เราน่าจะใส่ไปให้มันจะได้ตี20มา โอ้โห แม่งฮิว เอริกะ ไม่เป็นไรครับ เถิดหน้าโดนแน่ๆ ถ้าโดนโดน120นะฮะ แต่ถ้ารอดก็ไม่เป็นไร เอา0ไป จะได้ไม่โดน damage แพ้ธาตุด้วย โอเค โดน70ครึ่งครึ่งอะดิ มา Darkrai มา งั้นเอา Darkrai ตัวนี้ลงงั้น มันค่าเท่ากันปะ ถ้าเกิดผมโดน ผมก็โดนอยู่ดีอะ ซาบิน่า เซเลบีจีโอวันนี่ นั้นเราใช้ จีโอวันนี่แล้วกัน แล้วเราก็ใส่จี้บังคับแล้วกันนะครับ ปิดฉากไป มันก็เหลือ 80 มันจะเหลือ 80 แล้วก็ โดนของเราอีก 90 โอเคครบ อ่ะ bye bye ครับ ปิดเกม เฮ้ย เอาตัวรอดไปได้ครับ คือผมกดผิดประมาณ 2 ครั้งนะ เมื่อกี้จริงๆจะจบตั้งแต่หยอดจี้ตอนแรกแล้ว ถ้าเกิดผมหยอดจี้ให้กับ Darkrai แต่ตอนแรกคือจบแล้ว ผมไปพลาดไปหยอดใส่ให้แมลง ลืมไปว่าแมลงมันเป็นแค่ร่าง2แต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับตรงนี้เกมแรก มาครับ เลเวล 30 ครับ มันโช มันชู ส่วนใหญ่จะเจอแต่คนญี่ปุ่นนะฮะ เรามาดูเกมนี้กันนะครับว่า เฮ้ยผม ตีก่อนบ้างเถอะ อ่ะ มาครับผมตีก่อน โอ้โห มาอีกแล้ว อ่ะ ยืนแท้งไว้ก่อน ลงมา จัดไปครับ โอ้โห เขาแท้งโหดกว่าเรานะ ยังไม่ใช้ไว้ก่อน โอ้ Professor Research ครับ ป๊าบเขาให้ Waiting เอาอ๋อ ผมมาถึงก็เล่นเราก่อนเลย ถอยเหรียญเลย 2 เหรียญออกหัว damage เพิ่ม 30เหรอ ปาไป1ดอกครับ ได้ 30 ตุบ มาถึงก็เล่นผมแล้วอะ การูล่าครับ เจนแคปครับ มา โบลเขาให้ครับ อ่ะไป โดดาร์กไลท์ต้องออกมาก่อนนะโหยทีมมืดเหมือนกันแล้วเนี่ย ถ้าเขาได้หัว2เราตายเลยจบเลย โอ้โหเรียบร้อยเลย อุ้ยรอดเลย30อ่ะยังมีชีวิตต่ออีก turn หนึ่งครับ โอ้ อะ Darkrai มา เปิดกันเลย มาแล้ว มาเซ่ ฟึบมาหนึ่งดอกครับ ปั๊บ เดี๋ยวเราใส่จี้ให้กับ Darkrai ตรงข้ามโดน 20 หน่วย เรียบร้อยครับ ผมใจแจนเคปให้ด้วยครับ ปั๊บเลือด160ไม่ได้ละ X Speed อ่ะก็เดี๋ยวปล่อยให้ตัวบนตายไปนะครับ อยู่ได้3 turn ถือว่าดีแล้ว ปกติไม่น่าจะอยู่ถึงด้วยซ้ำนะครับ โอ้ เปลี่ยนเป็นนิโดอะไรวะ นิโดคิง นิโดควีน เปลี่ยนแล้วนะฮะ พอแล้วไม่ต้องถอยเยอะ <laughs> อ่ะ มา เรียบร้อย หลับให้สบายครับ <laughs> ลิฟต์เลย ตับ 60อ่ะ มา เฮ้ย ตัวบนสิครับ รออะไร อ่ะ มา ติดพิษแน่ๆเพื่อน ซาบีน่าครับ ปึ๊บ ปับ อือหือ เข้าเบ้า Collision miss item cave with not อ่ะ เดี๋ยวผมจะตีติดพิษไปเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามติดพิษไป ฟืบบาบเขาให้ครับ ติดพิษไปเลย เรียบร้อย ลดไปอีก10หน่วย อ่ะ ดี แล้วถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปร่าง3เนี่ยจะโดนเพิ่มอีกนะครับ น่าจะบวกอีก70หรือเปล่า 70 บวกเท่าไหร่เนี่ย 60หรือยัง ระวังอันตราย แต่เราไม่กลัวครับ บอด2ไป เรียบร้อย โบล0เขาเรียกว่ามาผมมากับดวง อ่ะ โอเค โอ้โห นี่ร่าง2เนี่ย ดักไล อ่ะ ปิดเกมเลยครับ ตุ๊บ เรียบร้อย แค่ใส่จี้เฉยๆนะ มา เรียบร้อยเหมือนกันครับ ไอโดควีน เลือด140อ่ะ ไป สับเข้าข้างในก่อน โอ้โห เป็นดาร์กเลยธรรมดา เอาไว้ยืนก็ได้นะครับ ถอย2เดี๋ยวขอดู skill เขาหน่อย ทำ damage 80อ๋อบอกถ้าทำ damage เพิ่มอีก50เมื่อเรามี Nidoking อยู่ข้างล่างใช่ไหม เขาตี80ใช่ไหม โอ้ย ผมก็ตี80เหมือนกันนะ80 80งั้นเดี๋ยว ติดพิษก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยเปลี่ยน ไป ให้มันติดพิษก่อน อยู่ได้ turn หนึ่งอ่ะ ค่อยเสียสละแล้วกัน เอ้าเวรกรรม น่าจะนีโดรันนะ เขาน่าจะเล่นคู่กันละให้ potion โอ้ใช้ potion อีก กลับไปเป็นเลือด130เขาตีเราแน่นอน80อ่ะ แต่เขาไม่มี Nidoking เขาก็แค่80ละ เฮ้อโหเกือบตายว่ะนิดเดียว นะมา Professor Research ครับ เปิดไปอีกหนึ่ง โปเกบอลครับ แมลงProfessor Research เปิดไปแล้วครั้งหนึ่ง X Speed นั่นเดี๋ยวเราใช้ ถ้าตีคือ20ติดพิษใช่ไหม อ่ะใส่จี้ให้ดาร์กไลท์ก่อน ตับ แล้วก็ จะยอมตายไหม ถ้ายอมตายก็เดี๋ยวดันดาร์กไลท์ขึ้นจะได้ไม่ต้องเสีย X Speed งั้นเอาแมลงขึ้นมาก่อน อ่ะไป ถ้าเขาไม่มี potion ผมเอาขึ้นไปตีคือจบเลยนะ เพราะผมมี Giovanni อีกใบหนึ่ง งานเข้าได้ เปลี่ยนร่างครับ มันชู มันโช เฮ้ย เอาดิ เดี๋ยวผมรอออก skill แล้วเนี่ย รอบูแล้วนะครับ ปิดเกมไปเลยยังไงเขาก็ติดพิษอยู่ดี นอกจากว่าเขาถอยหลังกลับอ่ะ เขาจะไม่โดนติดพิษนะครับ แต่ถ้าเขายังนี่ขึ้นมาก็จะโดนตลอดเฮ้ย เรียบร้อยครับ คำสาป2เกมแล้วอ่ะโอ้อ่ะเราต้องปิดเกมนี้ให้ได้ ก็คงจะต้องเอา Darkrai ลงมาแล้วกันนะครับ มาตาผมแล้วครับปิดเกมได้เลย ฟึบการลิฟต์พอดีครับ Professor Research นะครับ2ใบ Professor Research ไม่ต้องซาบีน่าแล้ว Rocky Helmet Darkrai มา ใส่สวยๆไว้ก่อนแล้วกันไม่มีอะไรมากครับ Darkrai ตบไป20โบ๊ะเรียบร้อย อ่ะปิดเกมไปเลยครับเสียเวลาครับ Dark Prism อ่ะชนะแล้วกันเกมนี้เอ้ยยังไม่ชนะดิเหลืออีก turn นึง แต่ว่าเขาเหลือใบบนผมไม่ได้ซีเรียสไงมันเหลือแค่80เขาก็ต้องเอานิโดรันนิโดลีน่ามาเล่นแหละนะครับ เขาเล่นเป็นนิโดคิง2ตัวแล้วเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ย มันต้องเป็นตัวม่วงๆไม่ใช่เหรอ นี่ไงมาแล้วอ๋อ โอ้ บ้าบอโอ้โหโดนเลยครับ บ้าแล้ว งานเข้าแล้วมีโอกาสแพ้ได้เลยนะเนี่ย เขาตี80เลยนะทำไมเล่นไป อือหือ เดี๋ยวใช้การ์ดลิฟต์ ใช้ลิฟต์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะดันตัวนี้ขึ้น เอ้าเวรกรรม ลืมทำติดพิษก่อน พลาดซะแล้วเรา โอ้การ์ดมา ได้ของดีมาด้วยครับ ต้องใส่2จี้นะ เขาต้องตีใส่เราอะนะครับ โอ้ระวังข้างบนเขาเปลี่ยนร่างนะถ้าเปลี่ยนร่างนี่เราจบเลยนะครับ ไอ้ที่เล่นๆมานี่คือหายหมดเลยนะ มันเป็นเด็คเดียวกันนะก็แก้ทาง ตีเลยคิดนานมากเลยอะ อ้าวคิดนานเกิน โอ้เกือบตายครับนิดเดียว ปึ๊บ เฮ้ย60ใช่ไหม โอ้เสียดายว่ะได้ ต้องใส่ไปก่อนจี้หนึ่งอะ แล้วใช้ X Speed พลาดแล้ว เตรียมเสียแต้มได้เลย โอ้โหจบเลยครับเรียบร้อย130 Rocky Helmet อ่ะโอเค เกมนี้ผมชนะนะครับ แล้วผมก็ใช้เจวานี่ปิดท้ายครับ โชคดีที่เจวานี่ขึ้นมาพอดีแล้วมี Rocky Helmet พอดีครับอ่ะโอเคชนะ เฮ้ย เอาตัวรอดไปได้นะครับสำหรับเกมนี้ อ่ะโอเค อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ